สวัสดีตอนเช้าๆวันพุธครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมาไล่ส่งงานให้ประมาณ 10 ท่าน ที่ทำเสร็จแล้วก็จะเริ่มแกะส่งให้วันนี้ฮะ 10 ท่าน ก็มีมือสอดอยู่ 1 2 3 4 มีมือสอดอยู่ 4 ตัวฮะ ที่เหลือก็เป็นกำคออยู่ 6 ตัว ก็แม่บ้านเขาทักหาเลยนะฮะว่ามีของใครบ้าง ตัวแรกนี่ก็จะเป็นมือสอดรางก็130ตัวนี้จะรีดปลายเรียวเป็นไกเซฟนก ตัวนี้จะเป็นปีก50ฮะปีก50 roller ในค้างคาวนอกเสริมยางได้2เส้น ทั้ง45และ50เป็น roller นี้จะเสริมยางได้2เส้น ส่วนตัวที่2ก็เหมือนกันครับเป็นมือสอดราง130รีดปลายเรียว ตัวนี้ก็ เป็นปีก50ส่วนตัวที่3นี่เป็นกำคอราง130รีดปลายเรียว ตัวนี้ก็เป็นปีก50ฮะ roller ในค้างคาวนอก ส่วนตัวที่4ก็เป็นปีก roller เหมือนกัน roller 45เซน roller ในค้างคาวนอกเป็นกำคอราง130ตัวนี้จะลดน้ำหนักหน้า ตัวต่อไปเป็นตัวที่5อันนี้จะเป็นกำคอ ราง130ตัวนี้รีดปลายเรียว ปีกก็จะเป็นปีก45 roller แล้วตัวต่อไปเป็นกำคอเหมือนกัน ก็ตัวนี้จะเป็นลดน้ำหนักหน้า ปีก45 roller ตัวที่7นี่ก็เป็นมือสอดตัวนี้จะรีดปลายเรียวเป็นปีก roller 45ค้างคาวนอกเสริมยาง2เส้น มือสอดตัวที่8จะเป็นปีกค้างคาวตัวนี้น่าเป็นปีกค้าง45เซนฮะรีดปลายเรียว ตัวที่9เป็นกำคอตัวนี้จะเป็นปีกค้างคาว45เซนลดน้ำหนักหน้า และตัวสุดท้ายเป็นตัว กำคอเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นปีก45ลดน้ำหนักหน้า รางทั้งหมดนี้จะอยู่ที่130เซนฮะชักอยู่ที่77ถึง78ประมาณโดยประมาณถึง80โดยประมาณแล้วแต่ ว่าปลายเหลือเท่าไหร่ปลายอย่างน้อยๆก็เหลืออยู่ที่38ถึง41เซนฮะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ไม่ให้ต่ำกว่า35ก็เดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหาฮะก็โอนหมดทุกคนแล้วมั้งเดี๋ยวก็วันนี้แม่บ้านเขาก็จะได้ ส่งของให้แกะแล้วก็ทำการจัดส่งให้ภายในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ 1-2 วันนี้ฮะที่จะจัดส่งให้ส่วนการ ขนส่งถึงก็ 2-3 วันฮะถึง ส่งในระบบ J&T 2-3 วันถึงฮะอยู่ที่ว่าจังหวัดอะไร ก็ ทำตามคิวที่สั่งจองไว้ฮะก็พยายามที่จะเคลียร์ให้ ได้ไวที่สุดก็ทำคนเดียวฮะทั้งชุดบนทั้งพร้อมยิงฉะนั้นแล้วมันก็จะช้า โอเคฮะก็ฝากไว้ด้วยฮะกับปืนของช่างล้าครับครับสวัสดีครับ